นี่คือหูฟัง Clip-On ตัวจบในงบพันกลางๆ แถมการันตีด้วยรางวัล VGP 2025 แบบสดๆ ร้อนๆ กับ SoundPEATS PearlClip Pro ตัวน้องนั้นดีไซน์เป็นทรงกลม วัสดุที่สัมผัสกับหูเรานั้นจะเป็นซิลิโคนทำให้เวลาสวมใส่รู้สึกสบายหู การเชื่อมต่อมาพร้อมกับบลูทูธเวอร์ชัน5.4 รองรับ codec สูงสุดอยู่ที่ AAC HD สามารถตั้งค่าหูฟังได้ผ่านแอป Peace Audio ไม่ว่าจะเป็นการสัมผัส game mode รวมถึงปรับตั้งค่า Equalizer ต่างๆ ได้ หรือว่าจะปรับเป็นแนวของตัวเองก็ได้ทำได้อย่างอิสระเลย ตัว driver ของเขานั้นให้มันอยู่ที่ 12 มิลลิเมตรและด้วยความเป็นหูฟัง Clip-On เสียงเบสนั้นจะไม่ได้โดดเด่นมากนัก แต่ลูกเบสนั้นยังได้ยินชัดเจน รวมถึงรายละเอียดของเสียงกลางเสียงแหลมเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีมาก พี่หมียกให้เป็น Clip-On ที่เสียงดีอันดับต้นๆในงบนี้เลย ไมโครโฟนนั้นก็ทำออกมาได้ดีแม้จะให้มาข้างละตัว แต่ว่ามีระบบตัดเสียงรบกวนแบบ ENC เสียงพูดเนี่ยก็จะคมชัดประมาณนี้นะ และนี่ก็คือเสียงไมโครโฟนจากหูฟัง SoundPEATS PearlClip Pro นะครับ ตัวเสียงของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณนี้เลยนะ ส่วน game mode นั้นทำออกมาได้ดีเลยน้อยเล่นเกมแบบไม่จับผิดไม่รู้สึกแน่นอน ยิงกันได้แม่นๆเหมือนเดิม เอาเป็นว่า SoundPEATS PearlClip Pro เนี่ยเป็นหูฟัง Clip-On ที่พี่หมียกให้คุ้มค่าที่สุดในงบนี้เลย ใครชอบทรงนี้ก็จัด